สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแบบนี้หน้าช่องครับเหมือนเดิมครับ เราจะต้องมีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับ รวมไปถึงทัศนฟุตบอลที่นัดวิเคราะห์ และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับ เพื่อหยิบยกมาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านเป็นประจำแบบนี้ทุกวันครับ และสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ บอกเลยครับว่าดุเดือดแน่นอนครับ ในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ทางด้านอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ครับจะเจอกับทางด้านของอังกฤษนั่นเองครับสำหรับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมไหนดีคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดครับเกี่ยวกับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ฝากไว้ด้วยละกันครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังติดตามผลงานของนัดแค่หน้าช่องอยู่ครับอยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสายบอลสดบอลสูง ตัวเน้นตัวการันตีชุดอัลบั้มครับรวมไปถึงครับต้องบอกเลยว่าตัวซูเปอร์ วี ไอ พี ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับง่ายๆเลยครับขอเพียงเปิดใจเข้ามาทางเข้าเดี๋ยวนัดจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์และเข้าไปหน้าโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่และสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับสามคู่ที่น่าเลือกเชียร์รวมไปถึงโปรแกรมฟุตบอลยูโรค่ำคืนวันนี้ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับอังกฤษเชียร์ทีมไหนดีไปชมกันได้เลยครับ ฟุตบอลยูโรครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์จะเจอกับอังกฤษครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศครับมองว่าเสมอไหนเสมอกันเลยครับไม่มีใครดูได้เปรียบเสียเปรียบเมื่อนัดมองดูจากโจทย์ที่เปิดมาครับเจาะลึกเข้าไปดูการไหลของกระแสภายในครับรวมไปถึงภาพรวมของทั้งสองทีมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เนเธอร์แลนด์ได้เลยครับเนเธอร์แลนด์เดินทางผ่านเข้ามาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับด้วยการเฉือนเอาชนะตุรกีมา สอง ประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านของอังกฤษครับเอาชนะจุดโทษสวิตเซอร์แลนด์มาได้สำหรับคู่นี้เกมวันนี้สนุกอย่างแน่นอนครับในเรื่องของความพร้อมของทีมครับทั้งสองทีมสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่ไม่มีอะไรน่ากังวลครับต้องบอกว่าทางด้านของเนเธอร์แลนด์เองผู้เล่นตัวเก่งตัวหลักอยู่กันครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟานไดเซาเทนครับเบิร์กไวท์ชิมอน กักโป เมฟิตเดฟายถือว่าพร้อมเพียงพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านของอังกฤษเองครับก็ไม่มีอะไรต้องน่ากังวลครับผู้เล่นตัวหลักๆอยู่กันครบเลยผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับมาร์เกฮีลุกชอครับสโตนคายวอลเกอร์คอบบี้ไมนูครับแคเดนไลท์ฟิลโฟเดนจูดเบลลิงแฮมบูคาโยซาก้าและตัวเก่งครับในแนวรุกอย่างทางด้านของแฮร์รี่เคนในเรื่องของขุมกำลังเองครับเปรียบเทียบกันปอนต่อปอนนัดมองว่าความหลากหลายและความได้เปรียบของตัวผู้เล่นอยู่ที่ทางด้านของอังกฤษครับเพราะยังมีตัวผู้เล่นที่สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ อีกหลายตัวเลยแต่สุดท้ายแล้วเมื่อมองจากภาพรวมในช่วงที่ผ่านมาในฟุตบอลยูโรครับก็ต้องบอกว่าทางด้านของเนเธอร์แลนด์เองมีระบบทีมบวกความเก๋าและประสบการณ์ที่เหนือกว่าทางด้านของอังกฤษส่วนอังกฤษเองในชุดนี้บอกเลยครับว่ายังต่อกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ถึงตัวผู้เล่นเนี่ยจะดูได้เปรียบแต่สุดท้ายแล้วความคงเส้นคงวาที่เด็ดที่กาดประสบการณ์และความเก๋านัดหยิบยกให้ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระแสเองด้วยวันนี้อังกฤษไม่มีความน่าสนใจเอาเสียเลยครับวันนี้เนเธอร์แลนด์ใน เก้าสิบ นาทีจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและหากมองหาผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีเนเธอร์แลนด์มีโอกาสมากกว่าให้เลือกเชียร์เนเธอร์แลนด์ได้เลยครับ คู่ที่สองครับที่นัดวิเคราะห์มาฝากหน้าช่องครับให้มองไปที่ฟุตบอลเกาหลีครับเป็นทางด้านของอุนซาน เอฟ ซี ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกวางจู เอฟ ซี สำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับเจ้าถิ่นครับอย่างด้านของอุนซาน เอฟ ซี ครับดูเหนือกว่ากับโจทย์ที่เปิดมาบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับแนะนำให้เชียร์เจ้าถิ่นครับอย่างทางด้านของอุนซาน เอฟ ซี ได้เลยครับผลงานแตกต่างกันเสียเหลือเกินครับอุนซาน เอฟ ซี ห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองและแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมสถิติในการเฝ้ารังเหย้าก็ดูดีเสียเหลือเกินห้าเกมหลังสุดครับที่เล่นในทีมของตัวเองอุนซาน เอฟ ซี ไม่แพ้ให้กับใครเลยเก็บชัยชนะไปสามเกมเสมอสองเกมครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างกวางจู เอฟ ซี ครับห้าเกมหลังสุดแพ้ไปถึงสามเกมชนะสองเกมในบททีมเยือนถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยครับก็ต้องบอกว่าสามเกมหลังสุดในบททีมเยือนแพ้ติดต่อกันมาถึงสามเกมเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระแสบวกกับฟอร์มครับวันนี้นะเชื่อเสียเหลือเกินครับว่าเจ้าถิ่นอย่างด้านของอุนซาน เอฟ ซี ครับจะเก็บสามคะแนนในบ้านของตัวเองได้อย่างแน่นอนเลือกเชียร์ทางด้านของอุนซาน เอฟ ซี ครับฟินจัดๆแน่นอนครับ คู่ที่สามครับที่นัดวิเคราะห์และหยิบยกมาฝากหน้าช่องครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลเกาหลีครับเป็นทางด้านของ เอฟ ซี Seoul ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแทจอน เอฟ ซี สำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศมองว่าเจ้าถิ่นอย่าง เอฟ ซี Seoul ครับเหนือกว่าแบบชัดเจนกับโจทย์ที่เปิดมาบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำเลือกเชียร์เจ้าถิ่นอย่างทางด้านของ เอฟ ซี โซนได้เลยครับผลงานแตกต่างกันจริงๆครับเจ้าถิ่นอย่าง เอฟ ซี โซนครับห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งและสะดุดแพ้ไปเพียงเกมเดียวสถิติการเฝ้ารังเหย้าหรือการเล่นในบ้านของตัวเองก็แข็งแกร่งเสียเหลือเกินครับส่วนทางกับทางด้านทีมเยือนอย่างแทจอน เอฟ ซี ครับที่ช่วงหลังมาต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เลยครับภาพรวมห้าเกมหลังสุดชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นเองและปัญหาหลักๆครับการออกรับบทไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยยังคงเป็นปัญหาใหญ่เสมอหลังห้าเกมหลังสุดในบททีมเยือนไม่สามารถชนะใครได้เลยครับในเรื่องของกระแสก็เอ็นเอียงไปที่เจ้าถิ่น อย่าง เอฟ ซี Zone เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เอฟ ซี Zone ครับจะเปิดบ้านปิดจ็อบเก็บ สาม คะแนนได้อย่างแน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับที่นัดหยิบยกมาฝากใครที่มีความคิดเห็นเหมือนกันขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยครับ และสำหรับใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลตัวเน้นตัวหนักตามเข้ามาเจอเจอกันในครอบครัวในหมู่บ้านได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยครับสำหรับวันนี้เดอะนัทเทพบอลขออนุญาตลาไปก่อนเจอเจอกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ